ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงด้นสยามสี่ทิศ
คุณผู้ชมคะด้นสยามวันนี้นะคะเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยมากๆ แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของทางรายการของเรามากที่วันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติค่ะ จากเจ้าของแบรนด์ที่เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์คนไทยแท้ๆ เป็นแบรนด์ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังไปสร้างชื่อเสียงที่ต่างประเทศเลยทีเดียว แค่พูดชื่อเนี่ยก็น่ารักแล้วก็ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆกับแบรนด์ที่มีชื่อว่า Taktai วันนี้ค่ะผู้ที่ริเริ่มแบรนด์ Taktai อยู่กับเราในรายการกันแล้วด้วย ต้อนรับนะคะ คุณซิวซิวหรือว่าคุณการจิราส่งไพศาลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แหมชื่อเจ้าของแบรนด์ก็น่ารักเลยคุณซิว
ใช่
<chuckles> ค่ะขอบคุณค่ะ
ซิวนะคะ ค่ะแต่ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นบุคคลที่ริเริ่ม
อืม
ก่อตั้งแบรนด์ Taktai ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
คือก่อนอื่นที่จะมาเป็นชื่อ Taktai ถามก่อนเลยว่าแนวคิดในการที่คิดจะสร้างแบรนด์ขึ้นมาเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรคะ
ค่ะ
อืม
เอ่อ ด้วยว่าเรื่องเส้นใยธรรมชาติอะค่ะมันยังเป็นเรื่องใหม่สำหรับในประเทศไทย
ครับ
ค่ะ
มันจะมีงานวิจัยมากมายที่ทำเกี่ยวกับเส้นใยธรรมชาติ เพียงแต่ว่ามันยังไม่เกิดการต่อยอดมาทาง ในเชิงพาณิชย์มากนักอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยสนใจว่า
อืม
เอ่อ ทำไมเราไม่พัฒนาเส้นใยที่เกิดจาก เอ่อ เศษวัสดุเหลือใช้ทางภาคเกษตรของเราในประเทศของเราอะค่ะ
อืม
เพื่อจะ เพื่อจะออกสู่ตลาดสากลให้ได้อะค่ะ
อืม นำสิ่งของเรานั้นมาสร้างมูลค่า
ใช่ ใช่ค่ะ
คือเรียนจบมาทางด้านไหนเกี่ยวข้องอะไรกับแบบสิ่งแวด
นั่นสิครับ
<chuckles>
ล้อมหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า
จบ จบ เอส ไอ ไอ ที ค่ะ จบธรรมศาสตร์ เป็น Programmer เป็นคอมพิวเตอร์พวกนี้อะค่ะ
หือ
ไม่เห็นเกี่ยวเลย
โปรแกรมเมอร์
ใช่ค่ะ
โปรแกรมเมอร์ขายผ้า
ไม่เห็นเกี่ยวเลย
<chuckles>
แล้วทำไมถึงมาสนใจเส้นใยธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
คือครอบครัวคลุกคลีอะไรอยู่กับการเกษตรหรือ
ค่ะ
อืม
โอ้โฮ
เปล่า
ไม่มีความเกี่ยวข้องเลยค่ะ
เหรอคะ
สิ่งที่เริ่ม เริ่มมาทำเนี่ย เพราะว่า
ครับ
เริ่มทำงานประจำมาสักพักหนึ่งแล้ว
อือฮึ
แล้วมันเป็นลักษณะของการทำคอมพิวเตอร์ มันก็จะอยู่แต่หน้าคอมพิวเตอร์อะค่ะ เรา
อื
อืม
ก็เลยอยากจะทำอะไรใหม่
ม
ๆ ของตัวเองขึ้นมา ก็เลยริเริ่มแบรนด์นี้ขึ้นมาค่ะ
คือมันคนละแนวแบบ
ใช
เออ
ฉีกออกจากกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ
่ ใช่ค่ะ
จู่ๆเหมือนองค์มาลงปุ๊บ อุ๊ย
<chuckles>
เส้นใยธรรมชาติ <laughs>
มัน ถ้าเกิดพูดถึงว่าความรู้ทางวิชาการที่เรียนมาหรือทำงานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเกี่ยวข้องอะไรกับอันนี้บ้างไหมครับตามความคิดเลยครับ
โอ้โฮ อ ไม่มีความเกี่ยวข้อง
ไม่เกี่ยว
ไม่มี
เลย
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 ไม่มีเลยสักนิดเดียว
เอาแล้วงี้ยากไหมคะ คิดจะทำเราก็ต้องมานั่งศึกษาใหม่หมดเลยสิถ้าอย่างงั้น
ค่ะ ก็ใช่ค่ะ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยค่ะ ไปศึกษากับสถาบันสิ่งทอ
อื
ไปถามหลาย
ม
ๆ สถาบันกว่าจะได้แบบเจออาจารย์ที่ เอ่อ ให้คำแนะนำเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้
อืม
อ ได้ชัดเจนอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลยแบบเริ่มศึกษาด้วยตัวเองจากศูนย์เลย แล้วก็เข้าไปศึกษากับสถาบัน
อ้อ เก่งจัง
เข้าไปที่ห้องสมุดของสถาบันอะไร
อืม
อื้อฮื
อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ศึกษามาเรื่อย
ค่ะ
อ
ๆ
โอ้โฮ
แล้วศึกษานี่ใช้เวลานานไหมครับที่บอกมาเนี่ย
ใช่ค่ะ เริ่มต้นประมาณ ตุลาปีก่อนหน้านี้อะค่ะ
ปีห้าเจ็ดเหรอ
ตุลาปีที่แล้ว
ปี ห้าหก
ปี ห้าหก
อ๋อห้าหก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็ใช้เวลาประมาณปีกว่า
ปีกว่าเท่านั้นเก่งมากเลย
ใช่
ทุกอ
<chuckles>
เพราะว่า
ย่างต้องใช้เวลาเนาะ
เริ่มจากศูนย์แล้วก็ด้วยความที่แบบชื่นชอบส่วนตัว
ใช่ค่ะใช่
ก็ไป
ค่ะ
ครับ
ศึกษาหาความรู้เองหมดเลย
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเป็นไงได้รับเขาเรียกว่าคำแนะนำหรือว่ามีคนให้ความช่วยเหลือในเรื่องนี้เยอะไหมคะ
อืม ก็จริง ๆ ความ ความรู้เกี่ยวกับด้านเนี้ยมันไม่ค่อยเยอะอะค่ะสำหรับประเทศไทยเนี่ยค่ะ
อือฮึ อืม
ครับ
คือเหมือนกับว่าต้อง ต้องใช้ความพยายามส่วนตัวค่อนข้างมากในการศึกษาเรื่อง
อืม
อื
พวกนี้ โดย
ม
เอ่อ เรื่องของสิ่งทอเนี่ยว่ายากแล้วนะคะ แต่เรื่องของเส้นใยธรรมชาติเกี่ยวกับสิ่งทอยิ่งยากเข้าไปใหญ่
นั่นน่ะสิ
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ห่างไกลกับ
ช่วยอธิบายได้ไหมครับถ้างั้น
เออ
ตัวมากค่ะ
มันคืออะไรบ้างไอ้วัสดุ
ครับ อืม
ค่ะ
วัตถุดิบที่ได้มาเนี่ยมันมา
ไอ้เส้นใยเนี่ย
โดย
จากอะไรคะสรุปแล้ว
ค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ ประเทศไทยจะใช้คอตตอนเนี่ย
อืม
นำเข้าประมาณเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ เก้าสิบเก้า
อ้าวเหรอเรานำเข้า
เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ด้วยใช่
โอ้โฮ
เสื้อผ้า
ไหมคะ
จากร้อย
ที่เราใส่ทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นคอตตอนนำเข้าทั้งหมด
อือฮึ
ทำเดี๋ยวนะครับ
บ้านเราทำฝ้ายเองไม่ได้
ทำฝ้าย ส สมัยก่อนเราเคยทำเองค่ะ แต่ว่าหลัง ๆ เนี่ยด้วยความยากลำบากด้วย
อือฮึ
เราต้องใช้การ เอ่อ กำจัดวัชพืช อะไรพวกเนี้ย
อ
อื
เยอะอะค่ะ ต้องใช้
ืม
ม
สารเคมีเยอะ ก็เลยแบบว่าคนก็เริ่มหันไปทำงานอย่างอื่นมากกว่า
อืม อื
อืม
ใช่ค่ะ
ม
พูดง่าย ๆ ว่าไม่มีแรงงานทำ ก็เลยต้องนำเข้าอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โฮ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
ในไทยที่ยังทำ
ใช่
อ่าคอตตอนอยู่
เพิ่งรู้นะเนี่ยเออว่าบ้านเรา
ใช่
อืม
ไม่ได้ทำ cotton กันเอง
ใช่ค่ะ
อะแล้วยังไงต่อคะ
พอ พอ พอเราทราบเรื่องพวกนี้อะค่ะ เราก็เลยคิดว่า เอ่อ งานวิจัยที่เป็นเกี่ยวกับเส้นใยที่ อย่างเช่น สับปะรด ไผ่ อะไรพวกเนี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่มันแปลกใหม่
อื
แล้ว
ม
อืม
แล้วอีกอย่างมันมีในประเทศ อย่างข้อดีของไผ่นะคะ
อืม
การปลูกไผ่เนี่ยทำให้ออกซิเจนในประ ใน ในโลกเนี่ยมัน
อือฮึ
มันมากขึ้น
อื ม
อา แล้วก็เหมือนกับ
อ๋อจะบอกว่าไผ่เนี่ยเป็น
ค่ะ
เป็นตัวผลิตออกซิเจนที่ดีมาก
อืม
ใช่ค่ะมากกว่ามากกว่าพืช
อ๋อจริงเหรอครับ?
พืชชนิดอื่น
อ้าวเหรออันนี้ก็
อ๋อเพิ่งรู้
ใช่ค่ะ
ความรู้ใหม่
นะครับ
ใช่
นึกว่า
เออ
ค่ะ
นอกจากแพนด้ากินเป็นอาหารแล้ว
<chuckles>
อ๋อยังยังยังมีออกซิเจน
มันมีประโยชน์อย่างอื่นด้วย
อา
เยอะ
แล้ว
ใช่
มากอีก
บ้านเรา
ค่ะ
ด้วย
ก็มีไผ่เยอะ
ใช่ค่ะ มันปลูกง่ายโตไว ทุกอย่างมันดูโอเคหมดเลย
อืม
ถ้าเราเอามาทำ
อืม
เอ่อผลิตภัณฑ์ต่าง
ผลิตภัณฑ์
ๆใช่
แล้วสับปะรดล่ะ
อย่างสับปะรดเนี่ยค่ะ
เอาอะไรมาทำคะ
เราใช้ใบค่ะ
อ๋
ใบสับปะรด
ใช่ค่ะมันสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรตรงที่ว่า
อ
เมื่อเกษตรกรเขาเก็บลูกไปขายแล้วเนี่ย
อืมอืม
มันจะมีใบที่เหลือในไร่ที่ทิ้งเนี่ย
อือฮึเยอะเยอะ
เยอะ ใช่ค่ะ เราก็เลยให้เขาเก็บตรงนั้นน่ะ รวบรวมแล้วมาทำเส้นด้ายให้เรา
ครับเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ ขอตรงสับปะรดนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เออ
คืนนี้ผมต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งครับว่า
ค่ะ
สับปะรดนี่ผลมันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออ
สีเหลือง ๆ มีตาเยอะ
อา
ๆ
อืม
แต่ไอ้ตรงหน่อหัวมันเขียวๆนั่นคือใบมันหรือเปล่า
อันนั้นใช่ไหม
ๆ ไม่ใช่ค่ะมันจะมีใบรอบ
ไม่ใช่
ๆเยอะ
อ๋
ๆ หนา ๆใหญ่
อันไอ้จุกๆนั้น
อ
ๆไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไอ้จุก
คือมันคือมา
ๆใช่ไหมครับ?
ไม่ใช่
จากต้นสับปะรดไม่ใช่มาจากลูกสับปะรด
อาใช่
ใบจากต้น
ค่ะ มาจากว่าอาใช่
เออใบจากต้นสับปะรด
ๆ ใช่ค่ะ เหมือนเป็นการเซิ่มสาม
อ๋อ
สร้างเสริมรายได้ให้เขาด้วย
อ
โอ้โฮ ดี
ใช่
ืม
มาก
ใช่ค่ะ
ผมปลูกสับปะรดดีกว่า เปลี่ยนแล้ว
เออเราเอามาส่งให้พี่ซิล
ใช่
สรุปว่ามีแค่สองอย่างคือไผ่กับสับปะรดมีอย่างอื่นด้วยไหมคะ
<chuckles> อา มี มีประมาณ เจ็ดแปด อย่างค่ะใช่ค่ะ
เจ็ดแปดอย่างเลยนิดนึงได้ไหมคร่าวๆมีอะไรอีกบ้าง
เอ่อ มีบัว กัญชงเอ่อ
มีชื่อแปลก
ผักตบชวา
อุ๊ย อันนี้เยอะเลย
ผักตบนี่อื้อ
อาใช่ค่ะ
เอาไปเลยอะ
ฮือแบบคุณคุณวัชพืช
<chuckles>
เออ
ใช่ค่ะ แต่จริง
ค่ะ
ๆ ผักตบเนี่ย เวลาเก็บเนี่ยมันเก็บขึ้นมายาก มันต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะในการนำขึ้นมาทำอะค่ะ
อืม อ๋อ เหรอคะ อื
ทำไมอะครับไหนอธิบายได้ไหมครับ
ม
ก็คือกระบวนการทำของเราเนี่ย
มันยากยังไงครับ
เราใช้การ เอ่อ เก็บขึ้นมาจากน้ำ ให้เกษตรกรเก็บขึ้นมาแล้ว
อืม
ครับ
ก็ให้เขาเอา เอาผ่านเครื่องตรี ตีเส้นใยของเราค่ะ
อืม
คือทางบริษัทเนี่ยคิดค้นเครื่องตีเส้นใยเองด้วย
เหรอค
ก็จะเป็นเค
โอ้โฮ
ะ
รื่อง เครื่องขนาดไม่ใหญ่มาก แล้วก็ยกไปที่ไร่ต่าง
อืม
ๆเลย
อ
แล้วก็ให้เขาตีออกมา
ื ม สามารถทำเป็นเส้นด้าย
เออ ไม่ค่ะ เส้นใย
เส้นใยก่อน
ก่อนก่อนที่จะมาผสมฝ้ายทำเส้นด้ายต่อไป
เอามาถัด อ๋อ เท่ากับว่ากระบวนการผลิต ก็คือนอกเหนือจากหาวัตถุดิบมาปุ๊บ
ค่ะ
ต้องมาแปรรูปให้มันเป็นเส้นใยก่อนแล้วก็ต้องนำมาผสมกับ
ใช่ค่ะ
cotton ที่เรา อันนี้ต้องปลูกเองหรือนำเข้า
ใช่
cotton เรา
คอตตอนก็ต้องเป็นนำเข้าก่อน
นำเข้า ไม่ไห
อ
<chuckles> ใช่
วที่จะหาในืบ้าน
ม
ใช่ค่ะ
เรา แล้วมันถึงออกมาเป็นแบบนี้เหรอคะคุณซิ่ว
ค่ะ ใช่ ลักษณะเนี่ยมันจะเป็น โอ๊ย มันจะเป็นแบบมีผสมเส้นใยดำ
เออ
ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
อื
ก็คือเกิด
ม
อันเนี้ย อันนี้จะเป็นเส้นด้ายไผ่ จะเกิดจากไผ่ที่เป็นลักษณะที่เกิดจากธรรมชาติของไผ่
นี่ดูออกขนาดนั้นเลยเหรอคะว่าอันไหนไผ่อันไหนสับปะรด
ใช่ ใช่ค่ะ ท ทำจนรู้ <chuckles>
เขามีความรู้ไงครับ
เดี๋ยวก่อนนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าทุกชนิดจะมารวมอยู่ในก้อนก้อนเดียว คืออันนี้มาจากสับปะรด
อา
อันนี้มาจากไผ่ อันนี้มาจากนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ลักษณะของเส้นใยแต่ละตัวก็จะต่างกัน
อ๋อเหรอ
อย่างเช่น ตัวนี้ก็จะเป็นเส้นใยไผ่
อ๋อเอ๊ยน่าสนใจ อันนี้คือเส้นใยจากไผ่
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ไผ่ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือใช้อันนี้มา
อันนี้ไผ่ ก็คือพอ
มาผสมกับฝ้าย
อันนี้มาผสมกับฝ้ายปุ๊บ
อ๋อ
ออกมา
ผสมกับ
ใช่
เป็นแบบ
คอตตอน
ใช่ค่ะ
เออออกมาเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
ใช่
อันนี้คือเป็นเส้นใย
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเนี่ย
ที่ ผลิตออกมาจากไผ่
อ๋อ ค่ะ
แล้วมี
ใช่
มีตัวไหนให้ ให้ดูอีกบ้างคะ ตื่นเต้น
อันไหนสับปะรดครับ
อา
เออ
เอ่อสับปะรด
เธอสนสนใจสับปะรดมากเลยใช่ไหม
ชอบชอบกินอยู่แล้วไงครับ
อัน
มีไหม
เผื่อ
นี้อันนี้
วันนี้เอามา
เผื่อจะ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นกล้วย
หรือเปล่านะ
เผื่อจะเอาใยสับปะรด
ค่ะ
กล้วยก็ด้วยเหรอคะ
ไปลองกินดู
ใช่ค่ะ อันนี้กัญชง
โอ้โฮ
อันนี้
แต่จริง ๆแล้วมันคล้ายกันไหมคะ
เอ่อจริงๆ
ลักษณะของเส้นใย
ลักษณะมันก็จะคล้ายกัน มันจะแตกต่างที่สีบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
มันก็จะเป็นเอืกลักษณ์ของตัวมันเองเวลาเรานำมาใช้
ม อืม อันไหนให้ความนุ่มสุด
ให้ความนุ่มสุดจะเป็นบัว
บัว
ค่ะ อันนี้ทำมาจาก
อืม
อันนี้ผักตบชวานะคะ
คือมันใช้
แล้วก
หลายอ็ย่างทำได้หมดเลยเหรอครับจากจากที่พูดนี่คือมันมีหลายชนิดมาก
ก็ประมาณ เจ็ดชนิด
ประมาณ เจ็ด ชนิดค่ะ ไม่ ไม่สามารถทำได้ทุกพืชนะคะ
อืม อ
ก็คือต้อง
ครับ
ืม
เอามาวิจัยก่อนว่าตัวไหนมันสามารถ
ทำได้ไหม
อาใช่
แสดงว่าก็ต้องลองผิดลองถูกมาเยอะพอสมควร
ใช่อันนี้ อันนี้เป็นบัวค่ะ บัวนี่ทำยากมาก
อันนี้จะนุ่มสุดเหรอคะ ทำไมอะคะ?
เพราะว่าเราใช้การหักก้านอะค่ะ แล้วตรงกลางเวลา
ครับ
เวลายืดอะค่ะ มันจะมีเส้นใย
อ
อ๋อนั่นคือเอาใยตรงนั้น
ื ม
ใยตรงนั้นเลยค่ะ
ไปทำ โอ้โฮแล้วกว่าจะได้ขนาดนี้
ใช่ค่ะคือ
กว่าจะได้แต่ละเส้นเนาะกว่าจะได้แต่ละ
หมดบัวไปกี่
ใช่
กรัมเนาะ
หมื่นดอกเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออ แต่ด้วยความที่บ้านเราก็อย่างที่บอกว่าเป็นเมืองแห่งการเกษตร
<chuckles>
เพราะฉะนั้นมัน
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะอยู่แล้วด้วย
โอ้โฮไม่ได้ง่ายๆ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ แต่เห็นว่าด้ายมัดนี้
เลยนะ
เราควรเรียกว่าด้ายไหม
ด้าย
เพราะว่าเสร็จแล้วก็
กลุ่มก็ได้ค่ะกลุ่มนี้ก็ได้
เอ่อกลุ่มนี้มีสีแซมมาด้วย อย่างอันนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นสีฟ้า
อาใช่ค่ะ
ๆ หรือเปล่าคะคุณซิ่ว
อันนี้จะเป็น
ๆ
เป็นสีฟ้าผสม เอ่อ เส้นด้าย เส้นฝ้ายสี ส น้ำตาลน่ะค่ะ
เออ ทำไมมันถึง
แล้วก็ฝ้าย
อันนี้
ฟ้า
ขาว
สวยอันนี้สวยมาก
อะคะ
เอ่อ เราใช้สีคราม มันจะมีสีย้อมธรรมชาติค่ะ
อ๋อ
ก็คือเรา ลักษณะงานของเราจะเป็นสีธรรมชาติทั้งหมด
เอ๊ะ แล้วแบบนี้สีจะตกไหมคะเวลาซัก
เอ่อ ไม่ ไม่ตกค่ะ แต่ว่ามันจะ
ไม่ตก อาจจะ
เลือนหายไปอาจใช่ใช่ค่ะ
อาจจะซีดลง เพราะว่าด้วยความที่มันไม่ใช่สีย้อมผ้า
อามันไม่ใช่สีเคมี
อื ม
เป็นสีธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
เจ๋งจังเลยแล้วมันนุ่มเธอ
<chuckles> ใช่ค่ะ
มันให้ความแบบรู้สึกแบบเออสัมผัสที่แบบ
ใช่ค่ะ
จับมั่ง
นุ่มมากเลย
อืม
เออใช่
นะคะ
ค่ะ
ทีนี้มาถึงชื่อแบรนด์กันบ้าง ตอนนี้เราได้ในเรื่องของไอเดียละ
ค่ะ
ในเรื่องของเส้นใยละ
อืมค่ะ
เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างละ
ค่ะใช่
คิดจะทำแบรนด์ละ ทำไมต้อง Taktai
อืม อยากได้ความเป็นไทย
อือหือ
ผสมกับสิ่งต่าง ๆ ที่มันอยู่ในประเทศของเราเนี่ยค่ะ
อืม
ก็เลยอยากได้ชื่อไทยที่มันอ่านเป็นภาษาอังกฤษง่าย สะกดง่าย
อืมฝรั่งไม่ค่อยเพี้ยนเวลา
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็เลยแบบ
เรียกใช่ไหมครับ
อืม
ว่าคิดว่าคำว่า Taktai แล้วมันมี มันมี เอ่อ การเขียนที่ง่าย อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วมันเรียกง่ายด้วย
Taktai
อา
<chuckles> ฝรั่งเขาเรียก
เหมือนไทไทยมันก็เหมือนไทยด้วยเหมือนไทย
I wanna buy Taktai
อะไรเงี้ย
Taktai เออ
<laughs>
ใช่ค่ะ
นะ ซึ่งพอคิดมีแบรนด์ขึ้นมาแล้ว Taktai จุดแรกเลยที่คิดจะผลิตขึ้นมาเนี่ย
ค่ะอืม
ตอนแรกคิดจะผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนคะ
ค่ะ
อืม
คิดจะนำด้ายมาทอเป็นอะไร
เออ ค่ะ จริง ๆ แล้วต้องบอกก่อนไม่มีความถนัดเกี่ยวกับเรื่องดิไซน์อะไรเลย
ค่ะเออ สรุปไม่ถนัดอะไรเลยอะ
<chuckles> ไม่ถนัดอะไรเลย
มามาเริ่มใหม่
แต่มาเริ่มใหม่หมดเลยเก่ง
ใช่
หมดเลย
มากอ่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้คิดว่าจะแบบ
โอ้โห
ค่ะ
มีความถนัดอะไรทางด้านนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นอยากทำอะไรก่อนอันดับแรก
คือเราก็ยังไม่มีประสบการณ์ เราก็เลยมองว่าอยากจะลองทำเสื้อผ้า
อืม
ค่ะ
เสื้อผ้าเนี่ยง่ายสุดแล้ว
พอได้ได้
อา
ใช่คิดว่ามันได้
มาแล้วนี่เนาะก็ควรจะ
ครับ
ใช่
ต้องทำเสื้อผ้า
ด้ายเนี่ยมันต้องคู่กับเสื้อผ้า
ค่ะ
ก็ต้องมาทอนิดนึง
อา
ใช่ค่ะ
แล้วสำเร็จไหมคะ
แต่พอ แต่พอทำออกแบบมันยัง มันอาจจะมีความเชยอยู่บ้าง
อ
อ
<chuckles> ทำเสื้
ืม
ืม
อผ้าอะค่ะ เพราะว่าลองออกแบบเอง
อ้อ ออกแบบเองด้วยพยายาม
ใช่ค่ะพยายาม ลองทำดู
อ
ใช่ค่ะ
ืม
แต่ว่าด้วยความสวยของลายผ้าเนี่ยค่ะทำให้คน
โอ้โฮทำเองทุกอย่าง ครับ
มันสวยนะ
สนใจตรงลาย
ใช่ครับแต่
เธอ
ผ้า
ลายสวยมาก
ลายมันสวยมากเลย
ใช่ค่ะ
คือมันไม่ต้องประดิษฐ์อะไรมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
คือ
อืม
ค่ะ
เหมือนกับว่าเขามาเพราะว่าในส่วนของด้ายของเขามันสวยอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
อย่างกระโปรงที่กล้องจับอยู่เป็นริ้วๆสีๆนี่คือยังไงอะคะ
ค่ะ อา เป็นย้อมสีธรรมชาติค่ะ ย้อมคราม ย้อมมะม่วง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มะม่วง
ใช่ มีสีมะม่วงด้วยที่เป็นสีเหลือง
คือคือทุกอย่างเหมือนจะเป็นวัสดุจากธรรมชาติหมดเลย
เจ๋งจังอะ
ๆใช่ค่ะ
ฉันชอบมากดูเป็นอีโค
ใช่
เน้นความเป็น Eco ใช่
และรักโลก
อืม
เออ
Trend นะเนี่ยเข้า
ค่ะ
Trend นะเนี่ย
เนอะอย่างเสื้อเชิ้ตตัวนี้ผ้า
อืม
อันนี้ อันนี้ อันนี้มาจากเส้นใยอะไรจำได้ไหมคะ
อันนี้เส้นใยไผ่ค่ะ
เส้นใยไผ่เนาะ
ใช้ฝ้ายสีน้ำตาลผสมกับใยไผ่
สวยมากคุณผู้ชม
ค่ะ
คือที่จริงอยากบอกคุณผู้ชมนิดหนึ่งว่าอ่าสีที่ได้เห็นทางจอเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้ดู
ค่ะ
อือหือ
ธรรมชาติเหมือนของจริงๆนะครับ
อืมค่ะ
อืม
ของจริงเนี่ยดูธรรมชาติกว่าในจอเยอะมากๆเลย
อืม
ค่ะ
นะ ก็เท่ากับว่ามันจุดเริ่มต้นก็มาเสื้อก่อน กระโปรง กางเกง ก็ว่าไปเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์
อา ใช่ค่ะ
แต่ด้านหน้านี่เริ่มเหนือขึ้นละ
ใช่ค่ะ อา
ใช่
รองเท้ามันไม่ยากไปหน่อยเหรอคะ
<chuckles> เริ่ม
เกือกครับ
หัดทำ หัดทำรองเท้า
รองเท้า
ฮัลโหล
เฮ้ย ไม่ใช่โท
<chuckles>
อ๋อไม่ใช่
รศัพท์ รองเท้า อันนี้ก็มาทีหลังใช่ไหมคะเป็นเป็นลายที่มาทีหลัง
ค่ะมาทีหลังใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น่าใส่นะ มันแปลกมากครับ
เอออย่างไอ้เนี่ยฐาน
ใช่
ฐานนี่มันธรรมชาติด้วยหรือเปล่า?
อาฐานครับ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็น เป็นฐานรองเท้าปกติอะค่ะ ไม่ทราบว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกัน
อ๋อแต่ก็เอาคือเอามา อย่างงี้ก็ต้องเข้าโรงงานแล้วใช่ไหมคะ?
อันอันนี้จะเป็นไอเดียของเราว่า เอาเส้นใยสับปะรดเนี่ยค่ะ มาพันรอบเป็นเปีย
คือ คือตรงตรงที่เป็นขอบ
อ๋อนี่คือเส้นใยสับปะรด
ใช่ค่ะ
เนี่ยครับ คุณผู้ชมไม่รู้ ไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ ตรงขอบตรงนี้นะครับ
อืม
จะเป็น อ่า เขาเรียกว่าเส้นใยนะครับ
เส้นใยสับปะรดค่ะ
เส้นใยสับปะรดถักกันนะครับ เป็นเปีย
อืม
แล้วก็มาติดอ่ยู่ตรงขอบ
ใช
โอ้โฮ น่ารักมากครับ
คุณซิ่ว ๆ มีผู้ช่วยไหมคะ?
โอ้ ทำคนเดียวหมดเลยค่ะ
อืม
โอ้โฮ
ทั้งหมด
จริงเหรอครับ?
แต่ว่าแต่ว่าพวกขั้นตอนของการตัดเย็บรองเท้า
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ก็คือเข้าโรงงาน
อ๋อก็จะเป็นใช่ค่ะเป็น outsource ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องไปเฝ้าอยู่ดี
นี่ผม
อื้อ
ใช่
ให้คุณผู้ชมดูพื้นก่อน
ฮือ
พื้นรองเท้า
อันนี้ก็คือจะเป็นพื้นทั่ว ๆ ไปที่มีการผสมผสานกับวัสดุธรรมชาติ
ค่ะ
อา
ใช่ค่ะ อยากให้ลุกมันออกธรรมชาติ ก็เลยเป็นออก
ใช่ครับ
งาม
มาประมาณนี้
แต่แข็งแรง ผมยืนยัน
ใช่
เพราะผมจับแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
คือค่อนข้างที่จะแข็งแรงมาก แล้วก็ขัดหน้าได้ด้วย
เฮ้ย ยัง
ไม่ใช่นะ
ทีนี้ต้องบอกว่าได้มีโอกาสคุณผู้ชม
นุ่ม ๆ ๆ
ค่ะ
ได้ไปโชว์ในงานแสดงสินค้าผ้าไหมไทยกลางกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้ง ๆ ที่แบรนด์นี้เพิ่ง เอา เอาอย่างเงี้ย ว่าง่าย ๆ เลย ไอเดียเพิ่งผุดเมื่อตุลา ห้าหก
ใช่ค่ะ
แค่ปีเดียวเท่านั้น ทำไมไป
อืม
ค่ะ
มีเส้นอะไรหรือเปล่า ต้องมีเส้นแน่
<chuckles>
ๆ ถึงไปปารีสได้
ก็ด้วยความที่ไปคลุกคลีกับหลาย ๆ มหาลัยด้วยค่ะหลาย
อือฮึ
ๆสถาบันเกี่ยวกับสิ่งทอ
เพราะว่าต้องไปศึกษา
โผล่โผล่ไปหมด
ใช่ค่ะ <chuckles> ไปโผล่ทุกที่ที่ไปได้ <chuckles> ใช่ค่ะ
<chuckles> ครูรู้จักทุกคนเออ
ก็เลยได้
ค่ะ
ได้โอกาสดี
อ
ๆ ค่ะจากสถาบันค่ะ
ืม
ก็เลย
อืม
เขาก็เลยแบบเหมือนกับ จริง ๆ มันเป็นการลักษณะการจัดประกวดก่อนว่า
อ๋อ
เป็นการประกวด Modern Thai Silk
อือฮึ
ก็คือนำเส้นด้ายไหมเนี่ยค่ะ มาทอผ้าที่มันออกลวดลายสวยงาม
ค่ะ
อื
แปลกใหม่
อืม
ม
อืม
ใช่ค่ะ แล้วเราก็เลยลองนำเส้นใยธรรมชาติพวกเนี้ยลองทอกับไหม
เออ
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้นำมาใช่
เอามาทอกับไหมด้วยเหรอ แล้วมันเข้ากันดีไหมคะ?
เข้ากันสวยมากค่ะ
อ
จริงเหรอครับ
ใช่
อั
ื
ค่ะ
นนี้น่าสนใจมากเรื่องไหมกับ
ม
อ่า เส้นทอธรรมชาติ
เส้นใยธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
เออ
นะ ก็ปรากฏว่าทำให้ทางนู้นเขาก็
ใช่ ค่ะ ก็เลยได้ได้ตอบรับที่จะไปโชว์ที่ปารีส
รู้จัก อ
โอ้โฮ
ืม
ใช่ค่ะ
แค่ไหม คือขึ้นชื่อว่าไหมมาจากประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ต่างชาติ
ใช่ค่ะ
ใช่
ก็โอ้ ว้าว My God แล้วนะครับ
ใช่
แล้วพอมาพบกับว่ามันสานมาจาก
อืม ใช
เอ่
แบบเส้นใย
ค่ะ
อ
ธรรมชาติผสมผสานอีกโอ้
ค่ะ
ว้าว My God Bamboo
คือ คือฝรั่งเขาจะเป็นอะไรที่บ้าแบบเรื่องพวกแบบนี้มากธรรมชาติเอออะไรที่ธรรมชาติ
<chuckles> ธรรมชาติใช่เขาจะคลั่งอะไรแบบนี้
ใช่
เขาบ้ามาก
มากนะคะแล้วก็ยังมีโอกาสเข้าร่วมในงานมหกรรมผ้าไทยร่วมเทิดไท้ราชินีครั้งที่
ใช่ค่ะ
สี่
อาใช่
อืม
อันนี้คือเป็นงานที่หลังไปโชว์ที่ปารีสหรือเปล่า
ค่ะ ก่อนค่ะ
อันนี้คือก่อน
ใช่ค่ะ
ก็คือ ในบ้านก่อน
ใช่ ใช่ค่ะก็คือ
แล้วเป็นไงงานนั้น?
ก็ เอ่อ นำเสื้อผ้าไป สอง ชุดอะค่ะ
ค่ะ
ไปเดินงานแฟชั่นโชว์ อัน งานนี้
อื
แค่สอง
ค่ะ
ชุด
ม
ใช่ค่ะ
และผลตอบรับเป็นยังไงครับ?
ก็ได้รับความสนใจค่ะ ทุกคนก็จะบอกว่าลายผ้าสวยมาก
ใช่ คือสวยจริง ๆอะ
มันสวยด้วยตัวของ
ใช่ค่ะ
สวยจริง
เขาเองอยู่
ๆนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้ว นะคะ แล้วด้วยความที่เราได้ไปถึงปารีส ณงานนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
ที่ทำให้เราเนี่ย
อืม
ค่ะ
เริ่มเป็นที่รู้จักจนกระทั่งมีแบรนด์ดังต่างประเทศมาติดต่อขอนำวัตถุดิบเราไปผลิตของเขา
อา ค่ะ อา ใช่ค่ะ ด้วยงานเนี้ยมีคนมาสนใจเยอะมากได้รับคำตอบรับดีมากค่ะ
อือฮึ
แล้วก็มีมีแบรนด์ดัง
อืม
ๆ หลาย ๆ แบรนด์ ไม่ว่าจะเป็น Louis Vuitton
หลุยส์ วิตตองคุณผู้
ค่ะ
พระเจ้าช่วย
ชม
<chuckles>
เอาสิ
Ralph Lauren ค่ะ
โอลา ฟค่ะ
Ralph Lauren โอ้ว้าว
ค่ะ แล้วก็จะมีของ เอ่อ ทางห้าง Lafayette ที่มาสนใจ
ห้างประจำของทางฝรั่งเศสเขา ห้าง
โอ
ค่ะใช่ค่ะ
ดังของเขา
้
<chuckles>
อุ๊ย
ค่ะ
เป็นเรื่องแล้วไง
<chuckles>
นี่
ค่ะ
มีลูกมีหลานส่งไปเรียนโปรแกรมเมอร์ให้หมด
<chuckles>
จะได้เป็นอย่างนี้
จะได้มาทำผ้า
เดี๋ยวเขาจะมีไอเดีย
หรือเปล่า เอ
<chuckles>
ดีๆ จะได้ไม่ซ้ำชาวบ้านเขา
อ
ค่ะ
โหแล้วแล้วพอจะบอกคร่าวๆได้ไหมครับว่าอย่างทางหลุยส์วิกตองอย่างเงี้ย
เก่งมากอะ
ค่ะ
เขาอยากจะได้พวกเส้นใยธรรมชาติแบบนี้ไปทำอะไร
อืม
ตอนนี้ตัวที่ได้รับความสนใจมากจะเป็นเกี่ยวกับผักตบชวาอะค่ะ
ครับ
อ๋
อืมเส้นใยผัก
เพราะว่า
อ
ตบ
ทอออกมาแล้วมัน เนื้อผ้ามันสวย
ครับ
ค่ะ เขาก็เลยแบบว่า
อืม
คือลักษณะ เอ่อ ที่ ที่เขาติดต่อมาเนี่ย เขาติดต่อว่าให้เรานำผ้าใยธรรมชาติแต่ละตัวเนี่ย
อือฮึ
นำไปลงในแคตาล็อก จะเป็นลักษณะเหมือนแคตาล็อกผ้าสำหรับปี สองพันสิบหก
อ
อ
ที่สะ ที่จะ
ื
ื
ม
ส่งไปให้แบรนด์ลูกของเขาหลาย
ม
ๆ แบรนด์น่ะค่ะ เป็น Marc Jacobs พวกนี้ก็เป็นแบรนด์
อืม อ
แบรนด์ลูกของ
ื
Louis
ม
ครับ
Vuitton
เธอคิดดูว่าวันหนึ่งอะเป็นรูปเป็นร่างสำเร็จขึ้นมาปุ๊บ
ใช่ค่ะ
พวกเราคนไทยจะรู้สึกภาคภูมิใจว่าแบบ
อืมค่ะ
ใช่
เฮ้ย นี่ผลงานของคุณซิ่วซิ่วนี่หว่า เอ
<chuckles>
อ นี่มันวัตถุดิบของคุณซิ่วซิ่วนี่นา
ค่ะ
ใช่ครับ
ที่แบบเริ่มคนเดียวทำคนเดียวริเริ่มเอง
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ได้ไปอยู่แบบ ณ แบบต่างประเทศแล้วอะ แบรนด์แบบหลุยส์วิตตอง
มันคือ
ใช่ค่ะ
อย่างเงี้ย
ถ้าคือไปอยู่ระดับนั้นได้มันหมายถึงระดับโลก
เนาะ
มันคือ world class แล้ว
ใช่ค่ะ
จริง
โอ้โหสุดยอดมาก
ถามความรู้สึกดีกว่า
<chuckles>
คิด
อืม
ค่ะ
ไหมเนี่ยว่าชีวิตจะแบบโอ๊ยได้ขนาดนี้เนี่ย
โอ้ <chuckles> กว่าจะได้ขนาดนี้เหนื่อยมากค่ะเหนื่อย
อืมฟังแล้วยังเหนื่อยเลยค่ะ
<chuckles> ต้องเรียนรู้ทุกอย่าง <chuckles>
คือไม่อยากอยู่หน้าคอมก็อย่างนี้แหละฮะ
<laughs>
ใช่ค่ะ อยากทำงานที่แบบได้ติดต่อและได้คุย
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
<laughs> ครับ
อืม
สัมผัสกับผ้า เนื้อผ้ามันไม่เหมือนกับสัมผัสคอมพิวเตอร์เนาะ
อืมไม่เหมือนกันเลย
อืม
อา
อย่างสิ้น
โอ้อันนั้น
ใช่ค่ะ
เชิง
แข็งดังป๊อกป๊อกป๊อกอันนี้จับแล้วแบบโอ้โหนุ่มสลวยเลยนะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ
อืม ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจ
ก็ ใช่ค่ะภูมิใจมากที่ได้มีโอกาสไปโชว์ที่งานนั้น
อืม
นำของที่เป็นของไทย ๆ เส้นด้าย เส้นใยทั้งหมด หรือว่างานทอทั้งหมดเนี่ยมาจากการทอมือทั้งนั้น
ครับ
เป็นงานของฝีมือของชาวบ้านที่
คือเป็น handmade ด้วย
ที่ที่เรา ใช่ค่ะเราก็เลยแบบภูมิใจมากที่มันได้ออกไปสู่สากลค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือสินค้าทุกอย่างเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น handmade หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ งาน handmade ทั้งหมด
รองเท้าด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหคือมันสำคัญตรง handmade ด้วยไง
ใช
ค่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงในบ้านเราบ้าง
่
ตอนนี้มีหน้าร้าน
ค่ะ
หรือว่าจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยผ่านทางไหนคะ?
เอ่อ ตอนนี้จะเป็นทางเว็บไซต์ แล้วก็ทางเฟซบุ๊กค่ะ
อื
อืม ออนไลน์กันไปก่อน
ค่ะ
มขอช่องทางหน่อยแล้วกัน
ใช่ๆ ค่ะ ก็เว็บไซต์ก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท อีโค Taktai ดอท คอม ค่ะแล้วก็
อืม
ถ้าเป็นทางเฟซบุ๊กก็จะเป็น วี ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อีโค Taktai ค่ะ
อื
ค่ะ ก็ตามที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าของจอ
ม
เอ๊ะ แล้วอันข้างล่างปั่นทอกัน
ใช่ค่ะ อ๋อ ปั่นทอกันคือ
ได้ไหมเอ่ย?
คือว่าด้วยความตั้งใจว่าเกี่ยวกับสิ่งทอค่ะ มันไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีองค์ความรู้เกี่ยวกับสิ่งทอ ก็เลยอยากสร้าง
อืม
คอมมิวนิตี เกี่ยวกับสิ่งทอขึ้นมา
อ
อืม อันนี้แยกออกมาไม่เกี่ยว
ืม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
กับตัวสินค้า
ทำขึ้นมาเองก็จะเป็นปั่นทอกัน
โอ้โฮ
ก็คือ เอ่อ ลักษณะการปั่นด้ายทอผ้าโดยกัญจิรา
ครับ
อะไรอย่างงี้ <chuckles>
อ
อ๋อ
ก็เลยตั้งชื่อืว่าปั่นทอกัน
ม
แล้วมันเหมือนอารมณ์แบบ เฮ้ย มาปั่นทอกัน
อืม <chuckles> อะไรประมาณ
แต่
โอ้โฮ
นี้
จริงๆก็คือใช้คำพ้อง
กลาย กลายเป็นไปสร้างอีก
ใช่
เออ
หนึ่งสังคมที่จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
มาแชร์กัน
ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอ่า พวกเส้นใย
เอ
ใช่
ต่างๆ
อ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮเจ๋งมากครับ ความคิดไปไกลจริง
ค่ะ
ๆนะครับ
เราอยากจะ อยากจะแบ่งปันความรู้ให้คนคนอื่นได้แบบสามารถทำงานเกี่ยวกับสิ่งทอได้
ครับ
ให้ ให้รักเกี่ยวกับงานสิ่งทอค่ะ
อือฮึ ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วงี้ถ้าเกิดพูดถึงคนที่เขาสนใจอยากจะมาซื้อพวก เอ่อ ด้าย
ค่ะ
อืม
เอาไปทอของเขาเอง อะไรอย่างเงี้ย เราก็ขายด้วยหรือเปล่าคะในส่วนของวัตถุดิบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ก็ขาย
ก็คือ
ขายเป็นด้ายกลุ่มด้วยค่ะ
หมดเลย อืม
เอ่อ ที่ตอนนี้ทำอยู่จะเป็นกลุ่มละ ห้าสิบ กรัม ราคาอยู่ที่
ค่ะ
สองร้อยสามสิบ บาท
ห้าสิบ กรัมนี่ประมาณไหนคะ?
อืม
ก็จะประมาณลูกอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ประมาณนี้ เท่าไรนะคะ?
ใช่ค่ะ สองร้อยสามสิบ บาทค่ะ
อย่างที่เราเห็นเลยคุณผู้ชมถือว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่าขั้นตอนกว่าจะมาผลิตออกมาเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันไม่ง่ายเลย
ใช่
ใช่
แล้วมันก็ยังเป็นอะไรที่ธรรมชาติด้วย ธรรมชาติแบบธรรมชาติจริง
อือ
ๆ แล้วก็สัมผัสได้ว่าแบบมันนุ่มมาก
ค่ะ
นุ่มจริงๆ ครับ
ส่วนใหญ่เขานิยม
<chuckles>
คือแบบ
ซื้อไปแล้วเอาไป
แนบไปอยากจะนอน
ถักหรือเอาไปทำอะไรบ้างคะ?
อ๋อ ก็จะมีถักทออะไรได้หมดค่ะ
อืม ผ้าพันคอ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นถัก คนไทยจะเป็นเอาไปถักโครเชต์ อะไรอย่างงี้มากกว่า
เออ
อาผมอยากรู้ว่าต่อไปจะมีแบบเสื้อแนวสเวตเตอร์
ใช่ค่ะ
อะไรแบบนี้ออกมาไหมครับ?
ก็เป็นไอเดียค่ะว่า
อือ
ไอเดีย
งาน
ฮึ
ใช่ไหม?
พวกเนี้ยเป็นงานที่ชาวต่างชาติชอบ เราก็อยากจะทำเสื้อนิต
อืม
อะไรเงี้ย ที่เขาใส่เสื้อหนาว
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ ให้เหมาะกับบ้านเขา
งั้น ผมถามเพื่อตัวผมเองบ้าง
เออ
ค่ะ
ถ้าเป็นเสื้อสูท
<chuckles>
เออ
ค่ะ
แบบด้านซ้ายมือนะครับ
อา ๆ ๆ
ค่ะ
ที่โชว์อยู่ ถ้าเป็นแบบทรง
ค่ะ
Slim Fit
เออ
สำหรับแบบวัยรุ่นหน่อย
Slim fit
นี
อย่างเงี้ย
เออค่ะ
่
มีไหมครับ?
ตอนนี้ ยัง ค่ะ
แต่ในอนาคต
แต่ต่อไปมีใช่ไหม?
ใช่เดี๋ยวจะลองหา เอ่อ ทีมออกแบบเพิ่มเนี่ยค่ะตอน
เออ
ดีครับ
นี้กำลังคิดอยู่
ผมรออยู่ผมอยาก
งั้นถาม
<chuckles>
ได้ Slim Fit
เผื่อ
ขอบคุณค่ะ
ถามเผื่อเบนซ์อีกนิดหนึ่งอย่างทอเป็นตัวแบบเนี้ยกี่บาทคะ?
มาก ครับ เออ
เออ ทอเป็น คือขายราคาขายใช่ไหมคะ
อ่าสมมุติราคาขายอะตัวนี้เลย
ค่ะ ตอนนี้ หกพัน กว่าบาทค่ะ
หกพัน กว่าบาทคุณผู้ชมซึ่งใช้แบบหลาย
ใช่ค่ะ
หลายกลุ่มมากกว่าจะสำเร็จเป็นตัวนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ เอา
ใช่ค่ะ
ถือว่าถ้าเทียบกับราคาพวกไหมอะ
จริงๆนะ ใช่ไง
อันนี้ยังถูกกว่า
ใช่ค่ะ
เทียบกับแบรนด์อื่น ๆที่เป็นสูทธรรมดาทั่วไปคุณผู้ชมครับ
เออ เออ
เสื้อตัวเดียวก็เป็นหมื่นแล้วนะครับ
ใช่ถือว่าถูกนะเธอ
แล้วนี่ทำจากอะไรครับ
เนาะ
Eco นะครับโอ้โฮ
เออ เราชอบมากเลยอะ
สวยงามมากนะครับ ราคาก็ต้องบอกว่าไม่ได้แพงนะครับราคาเรตนี้สำหรับเสื้อแบบนี้ไม่แพงเลย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ผมยืนยัน
เนาะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
ซึ่งในอนาคตก็ติดตามแล้วกัน เชื่อมั่นว่าคุณซิ่วซิ่วไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอน คงจะแตกลายผลิตภัณฑ์อื่น
อืม
ๆ อีก รวมถึงอาจจะแบบจะต้องมีดีไซเนอร์เข้ามาร่วมกลุ่มร่วมทีม
ครับ
ค่ะใช่
เพื่อสร้างแบบ
ขอสขอ Slim Fit นะ
เอ่อ เพื่อสร้างแบบอะไรที่เอาใจวัยรุ่นอย่างคุณเบนซ์
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ได้
ใช่ครับ
เป็นต้น
ค่ะได้
อยากได้มาก
นะคะ
ค่ะ
โอ้โฮ
เลิศมากจริงๆคุณผู้ชมอะแต่ว่าสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้คุณซิ่วซิ่วฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดหนึ่งก็แล้วกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากธรรมชาติรวมถึงฝากร้านได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ อืมค่ะ ค่ะก็ขอฝากผลิตภัณฑ์จากแบรนด์
ครับ
Taktai นะคะ เราตั้งใจผลิตภัณฑ์ ผลิตสินค้าที่เกิดจาก Eco ทั้งหมดค่ะ โดยใช้วัตถุ วัตถุดิบที่อยู่ในภายในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ขอฝากว่าไม่ว่า เอ่อ เราจะทำผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมาค่ะ อยากจะให้ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เพราะว่าสิ่งแวดล้อมอยู่คู่กับเราต่อไปเรื่อยๆ ลูกหลานของเราก็จะมีความสุข <chuckles>
ดีมากเลยทีเดียวนะอะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันสำหรับช่องทางในการติดต่อ
ค่ะ
อา
สื่อสารอยากจะติดต่อทางร้าน Taktai ได้อย่างไรคะ
ก็ต้องติดต่อทาง Facebook Message แล้วกันนะคะ ผ่านช่องทางที่แจ้งไปเมื่อกี้ inbox เข้าไปทาง
Inbox เข้ามาเลย
eco taktai dot com นะคะ
ครับ
เออ
ค่ะ
นะตอนนี้มีเวลาตอบเองนะจ๊ะวันหลังงานเขาชุกไม่มีเวลาตอบเองน
<chuckles> ค่ะ
ตอนนี้
ะ
<chuckles>
สามารถคุยกับตัวเป็น ๆ ได้นะครับ เจ้าของธุรกิจเลย
<laughs>
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
แหมวันนี้ต้องบอกว่าด้นสยามภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะกับคนไทยที่มีความสามารถขนาดนี้
<chuckles> ครับ
ค่ะ
มีความคิดที่ดีที่จะต่อยอดในสิ่งที่เป็นเรื่องธรรมดาๆเป็นสิ่งที่เหลือใช้ของบ้านเราให้มันก่อเกิดเป็นมูลค่าไปสร้างมูลค่าสร้างแบรนด์ดังขึ้นมาแล้วก็ให้ต่างประเทศได้รู้จักความเป็นไทยมากยิ่งขึ้นวันนี้
อืม
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆคุณซิ่วซิ่วคุณกัญจิราส่งไพศาลค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราไปพักฟังเพลงกันก่อนสักครู่แล้วกันเลยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อค่ะ